รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ ร่วมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ พระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับศาสนาอิสลามที่สำคัญต่อ ห้า ด้านการส่งเสริมบริหารกิจการศาสนาอิสลามในประเทศไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งจุฬาราชมนตรี คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย โดยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัฐบาลได้ตรากฎหมายที่เกี่ยวกับศาสนาอิสลามขึ้น ใช้เป็นกรณีพิเศษในประเทศไทย คือกฎหมายว่าด้วยครอบครัวมรดก ประกาศใช้เฉพาะสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หนึ่ง กฎหมายที่เกี่ยวกับการบริหารกิจการศาสนาอิสลาม หนึ่ง พระราชกำหนดว่าด้วยศาสนูปถัมภ์ฝ่ายอิสลาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สอง พระราชบัญญัติมัสยิดอิสลาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สาม พระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัจญ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สี่ การตั้งกองทุนสำหรับผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า Tugas diraja yang penting mengenai agama Islam sambungan. Kelima, penggalakan hal ahwal Islam di Thailand. Dengan mesranya melantik Syekhul Islam, Jawatan Kuasa Islam Utama di Thailand. Dengan rahmat Raja, kerajaan telah menggoban undang-undang mengenai Islam sebagai kes kos di Thailand, iaitu undang-undang mengenai keluarga dan warisan. Pakai hanya empat wilayah sempadan selatan. Pertama, undang-undang mengenai pengurusan hal ahwal Islam. Pertama, Undang-Undang Diraja mengenai Naungan Agama Islam dua ribu empat ratus lapan puluh lapan dan dua ribu empat ratus sembilan puluh satu era Boza. Kedua, Undang-Undang Diraja mengenai Masjid Islam dua ribu empat ratus sembilan puluh era Boza. Ketiga, Undang-Undang Islam Diraja Penggalakan Hal Ahwal Haj dua ribu lima ratus dua puluh empat Era Boza. Keempat, menubuhkan kumpulan wang bagi mereka yang perjalanan ke haji dua ribu lima ratus empat puluh sembilan Era Boza. หก ด้านการส่งเสริมยกย่องบุคลากรศาสนาอิสลาม การแต่งตั้งยกย่องเชิดชูเกียรติผู้นำศาสนาอิสลาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระกรุณาพระมหากรุณาธิคุณในการส่งเสริมสนับสนุนยกย่องผู้นำอิสลาม โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งจุฬาราชมนตรี คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และดาโตยุติธรรม เพื่อบริหารงานด้านศาสนา การพิจารณาปัญหาศาสนา โดยเฉพาะคดีครอบครัวและมรดกในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้งานดำเนินไปอย่างมีระบบ ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเข็มพระปรมาภิไธยให้ประดับตามตำแหน่งที่แต่ละบุคคลมีหน้าที่ สำหรับดาโตยุติธรรม ก็พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เช่นเดียวกับข้าราชการฝ่ายตุลาการ พระราชทานเครื่องราช เครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่สตรีชาวมุสลิม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ และแต่งตั้งสตรีชาวมุสลิมที่ประกอบคุณงามความดี และอุทิศตนเพื่อสาธารณประโยชน์ Keenam, penggalakan memuji kaki tangan agama Islam. Pelantikan penghormatan pemimpin agama Islam. Raja telah menyokong dan memuji pemimpin agama Islam dengan pelantikan Syekhul Islam dan jawatan kuasa utama di Thailand dan Datuk Hakim untuk pentadbiran agama, pertimbangan isu agama, terutamanya kes keluarga dan warisan di wilayah sempadan selatan. Hasilnya, operasi berjalan sangat teratur. Beliau juga memberi jarum tanda tangan untuk menghiasi kedudukan individu yang bertanggungjawab. Adapun Datuk Hakim, beliau memberi tanda kebesaran seperti pegawai kehakiman. Beliau memberi tanda kebesaran dan pelantikan wanita Islam yang menjalani kehidupan yang mulia dan pendedikasi kepada kebaikan awam.
คนไทยทุกคนควรภาคภูมิใจในความเป็นไทย คือเป็นพลเมืองของชาติที่มีเอกราชมามากกว่า เจ็ดร้อย ปี นักเรียนไทยทุกคนจะสนองคุณชาติบ้านเมืองได้ในขณะที่อยู่ต่างประเทศ ก็โดยการวางตนเป็นผู้แทนที่ดีของประเทศ พระราชดำรัส พระราชทานแก่นักเรียนไทยในสหรัฐอเมริกา ณ โรงแรมพลาซ่า นครนิวยอร์ก แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบ Semua orang Thai harus berbangga dengan kethaian, iaitu menjadi warga negara sebuah negara yang mempunyai merdeka dengan lebih daripada tujuh ratus tahun. Setiap pelajar Thailand boleh membalas negara semasa kehidupan di luar negara dengan meletakkan diri sebagai wakil-wakil yang baik bagi negara. Ucapan diraja yang memberikan kepada pelajar-pelajar Thailand di Amerika, di Hotel Plaza di New York City, lapan Jun dua ribu lima ratus sepuluh Era Boza. การที่จะช่วยชาติบ้านเมืองนั้นมีหลายทาง แต่ทางที่ดีที่สุดโดยแต่ละคนต่างทำหน้าที่ของตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอดทน ทำให้กิจการต่างๆทุกด้านดำเนินไปด้วยดีนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับประเทศชาติ พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะกรรมการบริษัทสยามกลการจำกัด ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง Untuk membantu negara ada banyak cara. Tetapi cara yang terbaik iaitu setiap orang berbuat tugasnya dengan kejujuran, kesabaran, menjadikan segala kegiatan yang dijalankan dengan baik. Ini adalah barang yang penting bagi negara. Ucapan diraja yang memberikan kepada lembaga pengarah bagi syarikat Siam Kolakan Berhad di Istana Jitlada Rahotan, dua puluh lapan Disember dua ribu lima ratus dua puluh dua Era Boza. ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า